สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนรหัสนะครับผมกระเป๋าเดินทาง รุ่นที่เป็นตัวล็อก รหัสฝังในกระเป๋าแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับ ก็ถ้าลูกค้าได้สินค้าไป กระเป๋ารุ่นที่ลูกค้าซื้อเนี่ยหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ก็ใช้วิธีเดียวกันได้นะครับ ก็อันดับแรกเวลาลูกค้าได้ของเนี่ยโดยปกติแล้ว ตัวรหัสจะอยู่ที่ 000 นะครับแต่ถ้า บางกรณีถ้าส่งไปแล้ว มีมือไปโดนเลื่อนหรือว่า ไปตอนส่งของเนี่ยเลขสลับเองเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับมันจะเปิดไม่ออกก็หมุนมาที่ 000 นะครับ ก่อนเราจะเซตรหัสเนี่ยเราต้องตั้งมาที่ 000 ก่อนนะครับ เป็นเลขแรกที่ทางโรงงานเซตไว้ทุกใบนะครับ ก็ดันลงจะง่ายกว่านะครับ ถ้าดันขึ้นก็จะแข็งหน่อยนะครับ ก็พยายามอย่าฝืนนะครับผม โอเคพอได้มา 00 ก็ดันตัวนี้นะครับ ไปทางลูกศรนะครับ ก็คือการเปิดกระเป๋านะครับ เนี่ยหัวซิปจะเด้งออกมา ทุกๆ ครั้งที่จะเซตรหัสนะครับ ต้องเปิดกระเป๋าก่อนนะครับ ต้องเอาหัวซิปออกจากตัวล็อกนี้ก่อนนะครับ ห้ามค้างไว้เด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าค้างไว้เนี่ยตัวสปริงอาจจะล็อกเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วเราจะเปิดไม่ออกนะครับ ทุกๆ ครั้งต้องเอาหัวซิปออกก่อนนะครับ ก็อันนี้ผมจะ ลองเริ่มเซตเลยนะครับ ตอนนี้เป็น 00 นะครับ ก็วิธีเซตนะครับ ใช้ปุ่มสีแดงนะครับ เป็นปุ่มรีเซ็ต ก่อนจะเซตนะครับ พอเปิดหัวซิปออกมาแล้วก็ลองดันเปิดเพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าดันได้เนี่ย เซตได้นะครับ แต่ถ้าดันไม่ไปอย่างนี้นะครับ ก็ยังเซตไม่ได้นะครับ อย่ากดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้นะครับ ถ้าฝืนกดเนี่ยมีโอกาสที่สปริงจะค้างนะครับ ก็ตัวล็อกจะพังนะครับ ก็เปิดดันเปิดให้ได้ก่อนนะครับ ดันตัวนี้เปิดให้ได้ก่อน ค่อยเซตนะครับ ตอนนี้ผมก็หมุนกลับมาที่ 00 นะครับ มันก็จะดันได้นะครับ <coughs> โอเคพอเราดันได้แล้วเราก็กดปุ่มรีเซ็ตเลยครับ ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ ก็บางรุ่นจะไม่ใช่สีแดงก็ใช้เหมือนกันนะครับ ขอแค่มีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ กดลงไปให้ลึกๆนะครับ กดให้สุดนะครับ ถ้าเลขตรงเนี่ย เลขถูกต้องเนี่ยจะกดลงไปง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเลขไม่ตรง หรือว่าไม่ตรงแกนเหลื่อมนิดนึงเนี่ยมันจะกด ไม่ลงก็อย่าฝืนนะครับ ขยับให้ตรงแกนก่อนนะครับ ระหว่างเซตควรจะกดค้างไว้ตลอดเวลานะครับ อย่าปล่อยออกนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะกดค้างไว้นะครับ แล้วก็หมุนเลขที่เราต้องการนะครับ ผมจะลองเป็น 413 แล้วกันนะครับ ก็เลข เนี่ยมันจะมีหลักบนหลักกลางหลักล่างนะครับ ดูให้ตรงแกนกลางทั้ง 3 หลักนะครับ อย่าเหลื่อมอย่างนี้นะครับ ถ้าเหลื่อมอย่างนี้เนี่ยเวลาเรากด โอเคมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไปตกเลข 4 หรือเลข 5 ก็ได้ พอคราวนี้เรามากดเลขที่เราต้องการเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับผม ก็ผมจะหมุนมาที่ 413 นะครับ ผมต้องการ 413 นะครับ โอเค เอาใหม่ หมุนให้ตรงแกนนะครับ ขยับให้ตรง ลงแกนให้ดีนะครับ โอเค พอได้เลขแล้วก็เอาปากกาออกนะครับ เอาปากกาออกยังไม่เสร็จนะครับ ตัวปุ่มรีเซ็ตยังค้างอยู่นะครับ วิธี กด confirm มันก็คือการดันเปิด 1 ครั้งนะครับ ดันให้สุดนะครับ จนกว่าปุ่มแดงนี้จะเด้งออกมานะครับ เป็นการโอเคที่รหัสตรงนี้นะครับ รหัสที่เรา ตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ นี่กดให้สุดนะครับ ก็จะแข็งหน่อยนะครับ โอเค นี่นะ เด้งแล้วนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นเลข 413 ของเราแล้วนะครับ เปิดได้ดันได้นะครับ test ก่อนล็อกนะครับ ก่อนจะล็อกก็ test ก่อนนะครับ พยายาม test ก่อน อย่าเพิ่งเอาหัวซิปกดลงไปนะครับ เผื่อมีปัญหาเราจะสามารถเปลี่ยนอะไรตัวนี้ได้ง่ายกว่านะครับ ถ้าหัวซิปค้างไว้เนี่ยมันจะเปลี่ยนยากมากนะครับ ก็ต่อไปผมจะลองเลขไม่ตรงดูนะครับ ก็เปิดไม่ได้นะครับ ดันไม่ไปนะครับ ก็เป็นเลขที่เราตั้งไว้นะครับ 413 โอเค ดันเปิดได้นะครับ ดันได้ก็ล็อกได้นะครับ ก็วิธีล็อกก็หัวซิปกดเข้าไปครับ พอล็อกกดให้สุดนะครับ กดให้ตัวนี้เด้งเข้ากลับไปทางดีนะครับ อย่าให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ค้างอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้แสดงว่ายังไม่ล็อกนะครับ พยายามกดเนี่ยอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องกดให้สุดนะครับพอกดสุดเนี่ยมันจะเด้งเองนะครับ ผมลองให้ดูใหม่นะครับ นี่นะกดลงไปให้สุดนะครับ โอเค แล้วก็หมุนเลขมั่วไปเลยครับ <coughs> ตอนนี้เราก็จะเปิดไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะมีคนมารีเซ็ตของเราก็ไม่ได้นะครับถ้าเลขไม่ถูกต้องอ่ะมันก็จะกดปุ่มแดงค่อนข้างยากนะครับ ถ้าฝืนลงไปก็คือล็อกจะพังเลยนะครับ ก็คนอื่นก็จะเปิดไม่ได้ด้วยนะครับรีเซ็ตไม่ได้นะครับ วิธีก็ตอนนี้ ดันไม่ไปนะครับ วิธีเปิดก็หมุนมาที่เลขเรานะครับ 413 ดันเปิด โอเค ขอบคุณครับ